5 ความจริงของนิสัยที่ต่างกัน ระหว่างคนไทยกับคนจีน ความจริงที่ต้องยอมรับ และหลายคนที่เราได้พบเจอ มีนิสัยที่เห็นแก่ตัวเอาเปรียบแบบนี้เหมือนกัน นี่คือความจริงของนิสัยที่ต่างกัน ระหว่างคนจีน และคนไทย 1. เมื่อเพื่อนเปิดกิจการใหม่ เช่น เปิดร้านอาหารใหม่ คนไทยจะไปกินฟรี ถามหาส่วนลดก่อนสั่งอาหารซะอีก ส่วนคนจีนนั้นจะพากันไปอุดหนุนไปเปิดบิลให้เพื่อน อยากให้กิจการของเพื่อนเจริญมากขึ้น 2. การไปมาหาสู่กัน คนไทยบางคนไปหาเพื่อนก็ไปชวนกินเหล้า ไปยืมเงิน ไปนั่งนินทาว่าร้ายคนอื่น ส่วนคนจีนนั้นไปแลกเปลี่ยนความคิด ไปคุยกัน ไปจับกลุ่มร่วมมือกันทำธุรกิจ ช่วยเหลือกัน 3. เมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จ คนไทยบางคนเอาแต่อิจฉาริษยา หมั่นไส้ หาโอกาสนินทาว่าร้าย ส่วนคนจีนจะดีใจกับความสำเร็จของเพื่อน 4. เมื่อเพื่อนสร้างโรงงานใหม่ คนไทยบางคนที่ยิ่งสนิทกันมากๆ ยิ่งจะขอส่วนลด ขอกดราคากับเพื่อน ส่วนคนจีนจะไปซื้อของจากโรงงานของเพื่อน เท่าไหร่เท่ากัน คิดราคาลูกค้าทั่วไป ในเรื่องนี้ถ้าเป็นคนไทยบางคน จะมีความคิดไม่อยากเห็นใครดีกว่าตัวเอง มีความคิดทำลายล้างกันเอง ไม่อยากเห็นใครได้ดีไปกว่าตัวเอง ถ้ามีร้านอื่นขายถูกกว่าร้านเพื่อนของตัวเอง แค่บาทเดียว ยอมไปสั่งของร้านคนอื่น แต่ถ้าเป็นคนจีน เขาจะช่วยอุดหนุนพรรคพวกของตัวเองให้มากที่สุด 5. จากทั้ง 4 ข้อที่ว่ามา ใครที่มีเพื่อนที่ชอบเอาเปรียบ เพื่อนที่เห็นแก่ตัว ดูให้ดีๆนะ เพื่อนแบบนี้มักจะมีลักษณะนิสัย เป็นคนล้มเหลวทั้งนั้น คนแบบนี้เป็นเพื่อนที่ไร้คุณภาพ มีนิสัยถ่วงความเจริญมากที่สุด การมีเพื่อน มีคนรู้จักมากมาย แต่ถ้ามีเพื่อนที่ไร้คุณภาพ เป็นบุคคลถ่วงความเจริญแล้ว การมีเพื่อนน้อยคน แต่เป็นคนช่วยให้กำลังใจ ช่วยเหลือสนับสนุน คิดบวกเสมอ จะดีกว่าครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังเนื้อหาสาระจากช่อง luktungclub พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ